เฮ้ยใครเนี่ย
พังหมดเลยอะไรเนี่ย
ใครเฮ้ยทุกคนใครเอาแมคโครมาที่นาเราก็ไม่รู้ว่ามันทุบกำแพงใหญ่เลยไปดูแล้ว ใครวะยังไม่ได้จ้างแมคโครมาเลยนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยใครเนี่ย ใครมาทำอะไรอ่ะ
เอ้า
อ้าว
เอ้า
อ้าวช่างเอี่ยวมาทำอะไรเนี่ย
ฮะ
ใครบอกให้มาทุบกำแพง
เอาก็พี่เอื้อง ให้ทุบไง
ให้ทุบอะไร ลงมานี่เลยลงมาคุยกันเลย
ก็บอก ก็บอกวันนั้นอยู่
ฮะ
แล้วทำไม
ก็วันนั้นผมเอาค้อนทุบมันเหนื่อย ผมก็เลยเอารถแมคโครมาทำให้ไม่ดีเหรอ
แล้วแล้วไม่บอกกันเลยเนี่ยนะ
จะบอกทำไมก็พี่เอื้องบอกตั้งแต่วันนั้นแล้วไง เออ
อ้าวอะไรวะเนี่ย
ไม่ดีเหรอ
เราผิด
ก็ผิดเลย แล้ววันนั้นบอกว่ายังไงโอ้ช่างเอี่ยวดีจังเลยแล้วมาทุบกำแพงให้
มัน
เอาก็บอกให้งัดแค่แปดล็อกทำไมงัดยาวเลยเนี่ยอู้อะไรเนี่ย
เอ อ
ก็แปดเราก็ไม่นับดูล่ะ
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่อันนี้ไปสี่ล็อกแล้วเหลือ
เออ เออก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดทำไมไม่เปิดจมูกดูหน่อย
เนี่ยถ้าอ้าวจะไปรู้
ปวดหูปวดตา
เอ
เหรอ
อเปิดจมูกนี่แหละ
ถ้ามาไม่ทันอ่ะไปทั้งแถบทำไงอ่ะ
เอาก็แปดช่องไงยังไม่ครบไง
เออ
เออ ไม่ดีเหรอผมมามาช่วยขนาดนี้แล้วไม่ดีเหรอ
ไมโครช่างเอวเอามาเราไม่ต้องจ่ายตังค์
เอาเหรอฟรีเหรอ
เออฟร
อ๋อเออดีดีดี
ี ฟรีเอาช่างเอวจัดการต่อเลยต่อเลย
อย่างวะ
งั้นก็เอาให้มันเสร็จไปเลย
เอาให้มันเสร็จเลย
อย่างวะ
แล้วก็
มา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 ลูกพี่มา
ฮะ
เอาให้เสร็จเลย
เอาช่างเอวก็ทำต่อสิ
ไม่ไม่ ไม่นี่ลูกน้องลูกน้องมาด้วย
ไม่เอาฝีมือช่างเอวนี่แหละ
ฝีมือช่างเอี่ยวเลย
เออไหนๆก็ไหนๆแล้วทำให้เสร็จ เฮ้ยงานนี้เราไม่ต้องจ่ายตังค์
ไงวะ
เออดีว่ะดีว่ะเออ
ว่ะฟรี คบช่างเอี่ยวก็เพิ่งรู้ว่ามีประโยชน์ก็วันนี้แหละ
เอาฝีมือช่างเอี่ยวนะ
นี่นี่นี่เจ้าของรถอยู่นี่
ค่ะได้ในเจ้าของรถ
<laughs>
ช่างช่างเอี่ยวเหมามาให้
อ๋อ
เหมามาทุบกำแพงให้
ฮะ ใช่
เออเนี่ย โหเป็นงานนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ของจริงว่ะเฮ้ยเก่งว่ะ
หุย ช่างทำลายของแท้ ช่างเอี่ยวเนี่ยเป็นทุกอย่างเลยเนาะยกเว้น
เนาะเป็นไร
ไม่เป็นคนเลย <laughs> ไม่เป็นผู้เป็นคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบาเบาเบาน้องเบา
โอ้
พังหมดเลย ไม่ต้องตัด
อันนี้ตัดลูกหมูก่อน
ต่อก่อนนะครับช่วย
หลบหลบ <coughs> ตอนนี้ก็ได้สี่ล็อกแล้วอีกสองล็อกนะทุกคนใกล้จะเสร็จแล้ว
ไม่ใช่อีกสองเนี่ยเอออีกสองดีกว่า
อีกสองล็อกอีกสองล็อกเนี่ยไปแล้วห้าไปไปแล้วหก โห ดีนะมาทันถ้ามาไม่ทันเนี่ยไม่แน่เผลอๆช่างเอวเล่นทั้งแถบเลยนะเนี่ย ไองานลื้องานถอนเนี่ยช่างเอวถนัด
ขอให้บอก
เออขอให้บอก อ้าวลงมาเฉย <laughs> ลงมาทำไม
เขาตัดก่อน
อ๋อเขาตัดก่อนอ๋อรู้งานอยู่รู้งานอยู่
หรือจะเอาทั้งหมดบ่
เว้ยเมื่อกี้ตื่นหมดเลยแล้วเนี่ยตกใจหมดเลยนึกว่าใครมาทำกำแพงไอ้เราก็แบบกำแพงพังอยู่แล้วเงินซ่อมเงินทำกำแพงใหม่ก็ยังไม่มีอยู่ดีนะช่างเอี่ยวมาทุบกำแพงให้ฟรีเนาะ
อันนี้มานานยังเนี่ยช่าง
ฮะ
มานานแล้วบ่
นานแล้วครับ
เหรอ
ก็ตั้งก่อนเสี่ยตี๋มาก็ ทำทำเสร็จแล้วมายังไงไปยังไงทำไมถึง
เอาก็นั่งรถมา
อ๋อนั่งรถมา
ใช่ไม่ไม่เมื่อกี้ว่าจะนั่งเครื่องบินส่วนตัวมาแล้วแหละแต่ว่าพอดีรถทำใหม่ไง
เครื่องบินส่วนตัว
ใช่ ดีนะไม่เอาเรือดำน้ำมา
โอ้โห นี่เห็นไหมเป็นยังไง
สุดยอด ช่าง
สั่งปุ๊บได้ปั๊บ
ช่างเอี่ยวเป็นทุกอย่างยกเว้น ไม่เป็นผู้เป็นคน อันนี้ชม
เป็นหมาเหรอ
<laughs> พูดเองนะพูดเองนะ
ไม้ อย่างวะ
ไม่เป็นหมาหรอกเป็นสวา
อ๋อเป็นลิง
เป็นเป็นลิง ให้เกียรติหน่อย <laughs> โอเคอ่ะเหลืออีกสองล็อก
อันนี้ก็ แมคโครก็
นี่จะเสร็จแล้ว
โคก็อะไร
นี่ครับทีมงานหจกนะครับนิยม
นิยมดี
นี่เหรอ
นิยมดีนะครับรุ่งเรืองทรัพย์
รุ่งเรืองทรัพย์ อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ ลำดวนครับ
อ๋ออยู่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
อยู่ใช่สุรินทร์อยู่ทับกระบือใช่
ใครที่สนใจรถแมคโคร
ก็ งานชั่วโมงงานชั่วโมง
ใครที่อยาก
รับมงรับเหมา
ใครที่อยากขุดร่องน้ำหรือว่าขุดสระหรือว่าพังรื้อของอะไรพวกนี้ก็
ใช่ ใช่ก็เนี่ยแบบนี้งานแบบนี้คือเล็กๆเราไม่ต้องการแบบรถใหญ่ไงเราก็ต้องการแบบรถเล็ก
ได้หมด อืม ใช่มัน
ก็ ใช่ครับ
มันอ่าเขาเรียกอะไรคล่องแคล่วมันคล่องตัว
ใช่ ชื่อเฟซก็ตามนี้เลยครับนิยมดีหรือไม่ก็ทักมาหาเสี่ยตี๋ก็ได้
ไม่ทักไปทางนี้เลย
ทักไปทางนี้
ฮะ
ทางไหน
ทางนู้น
ทางไหน
ทางนู้นนั่นแหละ <laughs> เออทางนู้นทางนี้ทางนู้นนู่นนี่เออ
ข้างบน ข้างบน แล้วข้างล่างคือต้องเอาออกมาให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
ฐานข้างล่างก็ต้องทำใหม่
ใช่
และเศษปูนนี้เราจะเอาไปทิ้งยังไงหรือยังไง
ก็นี่ไง
ทุบ
พนักงาน เรามีพนักงานรายวันนะคะจ้างวันละห้าสิบบาทสองคนร้อย
ตักปูนไว้ข้างบนก็พอ
ฮะ
ตักปูนไว้ข้างบนจะได้ง่าย
เอาเศษเศษเหล็ก เอาอะไรเอาปูนหรือว่าโยย
โอเคปิดคลิปนี้หน่อย
ฮะ
ปิดคลิปนี้หน่อย
อ่ะโอเคทุกคนก็ตามนี้นะคะ สรุปแล้วก็คือช่างเอี่ยวเอารถแมคโครมาทุบกำแพงให้นะคะกำแพงที่มันกำลังจะล้มแล้วก็รอทำใหม่นะคะตอนนี้ก็โล่งใจแล้วค่ะสบายใจแล้วเพราะว่ายังไงก็ไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วช่างเอี่ยวจัดการให้หมดแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับไม่เป็นไรขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณช่างเอี่ยว
ที่อุดหนุน
<laughs> ที่อุดหนุนอะไรช่างเอี่ยวเป็นคนจ่ายแล้วก็ไปทำให้เสร็จด้วยนะ
อย่างยับ
ไปปิดคลิปบ๊ายบายทุกคน